ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบเบิกจ่าย OPD นะครับ ที่มีการอนุมัติตามสายงานนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตามสายงานที่ผมคิดไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะจ้างเขียนใหม่นะครับ ให้อนุมัติตามสายงานของที่ทำงานตัวเอง หรือว่างานของตัวเองที่จะทำครับก็สามารถสั่งทำใหม่ได้นะครับ ตัวจะเอาอันนี้เลยก็ได้นะครับ ก็มีปัญหา อย่างแรกเลยเราเข้าแอดมินเข้ามาก่อนครับ พอแอดมินเข้ามาแล้วครับ ก็จะขึ้นตัวหน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็จะมีอนุมัติคำขอนะครับ แล้วก็จะมีบันทึก OPD นะครับ ที่แอดมินสามารถเพิ่มเองได้นะครับเพิ่มเองได้ ต่อมาก็คือจัดการแผนกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจัดการแผนก ต่อมาคือจัดการผู้ใช้งานครับ ต่อมาคือตั้งค่า OPD ครับ เสร็จแล้วก็จะมีรายงานนะครับ แล้วก็ตั้งค่าอีเมลนะครับ ซึ่งระบบนี้ก็สามารถส่งไปหาทางอีเมลได้นะครับ ระบบผมจะบอกว่าทำงานอย่างนี้นะครับ ก็คือพนักงานอ่ะส่ง OPD ใช่ไหมครับ จะส่งไปที่หัวหน้าแผนกของตัวเองนะครับ ให้หัวหน้าแผนกอนุมัติ หัวหน้าแผนกอนุมัติเสร็จแล้วเนี่ยจะส่งมาหา เอช อาร์ นะครับ เอช อาร์ ก็อนุมัตินะครับ OPD ถึงจะตัดในระบบนะครับ ถ้าหัวหน้าส่ง OPD นะครับ ก็จะส่งไปหาที่ผู้จัดการนะครับ ประมาณเนี้ยเป็นผู้จัดการ แต่ถ้าถ้าเป็นโรงเรียนก็จะเป็นผอเป็นรองผออะไรประมาณนี้ครับหัวหน้าแผนกส่ง OPD ก็ส่งไปให้รองผอนะครับ พอรองผอส่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ส่งไปที่ เอช อาร์ นะครับ ถ้าผอบ้างล่ะถ้าผออยากจะส่ง OPD ก็ผอก็ส่งไปที่ เอช อาร์ โดยตรงเลยนะครับ ระดับการทำงานจะเป็นแบบนี้ แต่ผมจะทำ step หนึ่งให้ดูนะครับ ก็คือพนักงานส่ง OPD ส่งไปหาหัวหน้า หัวหน้าอนุมัติก็จะส่งไปที่ เอช อาร์ นะครับ ฝ่ายบุคคลหรือว่าการเงินนั่นเอง คราวนี้เรามาจัดการ OPD ก่อนครับ ตั้งค่า OPD นะครับ สูงสุดก็คือ สองหมื่น ต่อปีนะครับอ่าสมมติมี OPD สองหมื่น คราวนี้ก็มาที่จัดการผู้ใช้งานครับ ก็มาตั้ง OPD ครับอ่าสมมติว่าหัวหน้า สองหมื่น นะครับอ่าลูกน้อง สองหมื่น นะครับ ใส่ OPD เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเข้า user นะครับของพนักงานเข้า user ของพนักงานแล้วครับอ่าเสร็จแล้วก็เห็นไหมจะมีขึ้นมารายการเบิกของฉัน มีแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็มีการส่งเบิกจ่าย OPD นะครับ เห็นมาก็จะมี สองหมื่น อ่าจะทำการส่งเข้าไปครับ เช่น ห้าพัน วันที่รักษานะครับกรอกเข้าไป ต่อมารักษาที่ไหนครับ ว่าที่โรงพยาบาลเป็นอะไรครับ ว่าปวดไหล่ ตรงนี้ก็แนบไฟล์ครับอาจจะเป็นใบรับรองแพทย์ใบค่ารักษา เห็นปะทำการแนบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งเบิกครับ พอส่งแล้วเนี่ยมันก็ส่งไปที่หัวหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็ส่งไปที่อีเมลหัวหน้าด้วยตอนนี้ผมมาที่อีเมลของหัวหน้านะครับ มี OPD โผล่ขึ้นมาครับ รอการอนุมัติขอคลิกเข้าไปดูครับ ก็คือผู้ขอคืนพนักงานจำนวนเงิน ห้าพัน บาท เห็นไหมครับ ขึ้นมาปวดไหล่ อ่าต่อมาครับอ่าหัวหน้าเห็นแล้ว หัวหน้าก็ล็อกอินเข้าระบบของตัวเองครับเพื่อไปอนุมัติ OPD ของลูกน้อง อ่าผมออกจากระบบนะครับ ไปที่ user หัวหน้า พอซึ่งหัวหน้าเห็นไหมจะมีขึ้นมาครับ อนุมัติคำขอหนึ่งอัน ขึ้นมาแล้วเห็นไหมมีดูไฟล์ได้ ก็จะมีไฟล์ขึ้นมาแล้วก็กดดูได้ ต่อมาเนี่ยเราก็กดลูกตาดูครับว่าลูกน้องมาเบิกเรื่องอะไรครับ รักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเป็นอะไรดูเอกสารว่าจริงไหม OPD เหลือเท่าไหร่ขอ ห้าพัน OPD เหลือ สองพัน โอเค นะครับ ก็กดอนุมัติ นะครับ อาจจะใส่หมายเหตุไปสักหน่อยหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ อนุมัติ พออนุมัติเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมล อีเมลเนี่ยจะถูกส่งไปที่สองจุดนะครับ ก็คือส่งไปหา เอช อาร์ ถูกไหมครับว่า เอช อาร์ ให้รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้อนุมัติแล้วนะ เอช อาร์ ไปอนุมัติต่อ ฝั่งที่สองก็คือ ส่งกลับไปที่ลูกน้องตัวเองนะครับ ว่าเฮ้ยหัวหน้าเนี่ยอนุมัติให้แล้วนะเหลือ เอช อาร์ อนุมัติให้ นี่ครับ มาที่อีเมลของลูกน้องครับ ขึ้นมาแล้วครับ มีหัวหน้าอนุมัติเรียบร้อยแล้ว อ่าคราวนี้มาอีเมลของ เอช อาร์ ครับ เอ้านี่ไงขึ้นมาแล้ว อ่ามีผู้ขอเข้ามาครับ เพราะว่าหัวหน้าแผนกอนุมัติแล้วนะมันก็เลยส่งมาถึง เอช อาร์ คราวนี้ เอช อาร์ ก็ไปดูนะครับ ก่อนที่จะไป เอช อาร์ เนี่ยไปดูของพนักงานก่อนผมส่งมาที่พนักพนักงานนะครับ ก็พนักงานก็เข้าสู่ระบบ พนักงานก็จะเห็นนะครับอ่า รายการเบิกของฉันนะครับ หัวหน้าแผนกอนุมัติแล้ว นี่ครับ แผนกอนุมัติแล้ว นะครับ ก็จะเหลือ เอช อาร์ อนุมัตินะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่ายอดเงินยังไม่ตัด โอเค เดี๋ยวผมไปที่ เอช อาร์ ต่อนะครับ อ่าคราวนี้มาที่ เอช อาร์ นะครับ เอช อาร์ ก็จะอ่าขึ้นมาแล้วนะครับนะมีขอเข้ามาเพราะว่า หัวหน้าแผนกอนุมัติแล้วนะครับ เอช อาร์ ก็มาดูมีแผนกอนุมัติแล้วนะครับ ก็กดอนุมัติตัวว่ามันโอเคนะครับ ก็ ใส่ไปว่า เอช อาร์ อนุมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูกส่งไปที่สองฝั่ง เอ้ยไม่ใช่ส่งที่ฝั่งเดียวสิ ส่งไปที่พนักงานนะครับ นี่ที่อีเมลพนักงานก็จะขึ้นมาครับว่า เอช อาร์ อนุมัติเรียบร้อยแล้ว นะครับ OPD ที่ขอเบิกไปครับอนุมัติเรียบร้อยแล้ว คราวนี้กลับมาที่ระบบนะครับ เดี๋ยวเราออกจากระบบเข้าไปสู่อ่า user ของพนักงาน นะครับเข้า user ของพนักงานแล้วนะครับ คราวนี้ไปดูที่อ่ารายการเบิกจ่ายครับ ก็จะขึ้นว่าอนุมัติแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าอนุมัติไปแล้วห้าพัน คงเหลือ OPD เหลือหมื่นห้าพันนะครับ เพราะว่าตัดไปแล้วห้าพัน ผมจะกลับไปที่แอดมินอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค กลับไปที่แอดมินอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ก็เราไปดูว่าเห็นมันก็จะมีตัวแดชบอร์ดขึ้นมาแล้วคำขอล่าสุดของพนักงานที่อนุมัติแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกราฟ ขึ้นมา ต่อมาครับไปที่ตัวรายงาน นะครับ เห็นไหมครับ ตัวรายงานก็ขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ก็สามารถ อ่า export เป็น Excel ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่าระบบ เบิก OPD นะครับ ที่มีการอนุมัติตามสายงานนะครับ